สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศ ทุกทั่วหน้าเนาะ มื้อนี้ก็สิพาลูกพาหลานกินก้อยกุ้งนี่ได้ เพราะว่าบ่ได้เอาคลิปสอนนั่นมันนั่นแน่ แล้วก็สิเอาคลิปกินนี่ล่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ พี่เอาลงมาพี่ลูก ให้เพิ่นเบิ่ง นี่ผักหญ้าในสวนเฮาเองนี่แหละ นี่ก็คือผักหมากแตง สลัด หอมป้อม หอมลาบ ผักสู้ของตัวเองปลูกเองนี่แหละ กุ้งในหนองเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลาก็บ่มีปลาค่อ บ่ได้ปลาค่อนี่ก็ได้ปลานี่ก็ต้มเฮ็ดน้ำซุปมัน นี่ละ นี่สิเฮ็ดพันธุ์พี่น้อง นี่เด้อ มากินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดี
ก้อยหยัง ก้อยกุ้ง
สิมากินก้อยกุ้งเนาะ
แกงปลา ว่า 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 ดู ว่า ว่า
แต่ก็ว่าก้อยปลาเนี่ย ปลาสีโตกูบ่ก้อย
สบายดี
เออ ข้าวนำกันเด้อ
ก้อยอีหยัง ปลาสี่โต
แนวเกาะใส่กันครับ
โตว่ามันหลายได้หั่นก็คุณคูณที่ชีวิตบ่ คนบ่หลาย
มันเจนได้กินบ่
ไปนั่งเบื้องท้องคนหรือว่าบักแอมสิไปจักหน่อย เห็นบ่ล่ะแอม
ไปก็ได้นะ
หึ เห็น เปิดกระเว้านี่แหละ อยากให้เห็นพาข้าวพาน้ำ เห็นเบิดคู่ผู้คู่คนเนาะ ลูกหลานเพิ่นมาซอยนี่นะ มาซอยผ้าไหมเฮ็ดหลังห้องน้ำนี่แหละ มันบ่ทันได้ขาวพี่น้อง แล้วก็อันนั้นมันบ่ทันพอเครื่องถึงค่ะ ปาดในไม้นี่แหละ ไม้แคมเถียงเนี่ยแหละพี่น้อง นี่เด้ นี่ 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 แล้วก็เอากุ้งในหนองนี่ขึ้นมาให้พี่น้อง ให้ลูกให้หลานกิน บ่หลายดอก สองสามคนนี่แหละ มาซอยกันอ้ายน้อง เฮาก็ไปเอาปลาในหนองนี่แหละ ให้ลูกให้หลานสด พอได้มีแฮงสู้ต่อ
เจ็บแขว
แม่อูนี่กินบ่ได้ เอาเด้อ มากินนำกันเด้อ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แบบมันคั่ว
ไอ้
เมืองไข่เด้อ
นี่แหละ
จับมัน
ผักก็ได้หัวในสวนนี่แหละ นี่เด้ นี่เห็นอยู่
ยังบ่ได้วีบ่ทันชนะเนาะ ที่แม่วีให้ไว้
พากันชุ่ม ยามเพลแซ่บอยู่ดอก ผักก็ครบอยู่ หมากถั่ว หมากแตงนี่แหละ ปลูกเองดอก
รู้กินบ่บุ แม่งหลายแล้วเฮากินผัก
ยังบ่เอากบอันนั้นมา ให้ว่ากันนำไปเอาหั่น มาก็ กาบ่โกก็
เฮ้ย จับ หมูก็กินหมู
มาก็กินหมา
ผมมาก่อยัง
นี่ดอกไป
นี่พี่น้อง
หากินข้าว
ขาดงนี่ แต่เฮามีหรอก เอาเปลือกเอาหะนะ
อืมบอกหุ้งไผแล้วกัด
เอาแกนมาตก
ไอ้มะกอในไหนวะมะกอดูว่ามะกอกินบ่มะกอน้ำบ่
อืม บอกว่าน้ำแม่กลัวเกี้ยง
บ่เกี่ยงมันก็กินหมูมัน
ก็กินหมา
ทำนี่เนี่ย
ไปแล้วไปดีคงขอ
หมาง
บ่ไผกัด
พักนี่คม
แก่นะ
เอามากินบ้าน
สลัดแก่
อืม ผม
นี่ก็คือบักหุ่งในกกเนาะมันสุกเดี๋ยวสิเอามาปาดให้ลูกให้หลานกินนี่เด้เขาเมื่อย
เดะแน่เดี๋ยววะ
เขาบ่ได้ปานใดพอดียำป่นนี่แหละนี่เด้ ให้ลูกให้หลานกินแล้วก็ ในต้นเจ้าของนี่แหละเอาไปวัดแน่หน่วยหนึ่งบางเสาร์เพราะว่าค่ำวัด
อาจจะสิกินข้าวบ่ เขาไปนั่งน้ำพอจะสบายดีเกาะก่อนไว้
ตอนช่วยสิมาให้ลูกให้หลานกินข้าวเมื่อยข้าวปาดไม้ปาดตอก
ยังนั่งตอนนี้นะซ้อน มาไหนยับเอา ไปให้เล็กหน่อย
ได้ เด็ดไม่ถูกกัน
นี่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  เออมึงนั่งอยู่สูตรพระเขามาผิด ให้หัวหน้าเพื่อนนั่งลูกน้องนั่งบ่ได้เลย สบายดีก่อน
สบายดีพี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องี
สบายด จังสิเนี่ยที่ได้
สบายใจสบาย
สบายเบิดทุกหม่องนะลูก
จกเขาก่อนเนาะ
อืม
เอิ้นเพิ่
นะครับ
จกเขาก่อนเนาะ
นกินข้าวกินน้ำนำสบาย
นะครับ โอ้ย
อย่าผิดกัน เกิดนำกันก็ต้องถือกันตลอด
พวกแขกบ่ได้รับเชิญนี่จะผิดกัน
เออกัดกัน
บ่ได้ใส่ข้าวขัวเนาะอะไรนี่
พอแล้วลูกมันแห้งไออยู่
ไอ้กะยะนั่นเนี่ยมันแสบ
แซ่บข้าวคั่ว
แสบแล้วก่อน มันมีข้าวขัวสิก้อยเป็นบ่เนาะ
ให้มากินนะ ทำตาม มาเอาครบเลย
เอามาเนี่ยมันแก้แล้วจะเป็นหรอ
คม
ผม
บ้าเพิ่นยัง มากินลาบปลาแล้วเขาก็เรา
อย่าหมอโดดไปเลย
เขาเมื่อเพศ
ไปกินของน้ำจะปู มาอยู่
จุดคำเพศมาเนี่ย เพศคำจังหัน ผักขี้เหล็กอีน้องปรุงเลย
ปรุงเด้ ฝนຕົກ
ผักขี้เหล็ก มาออมมาแดง
ถ้ามีแล้วพอดีมันจะเอาปาก ดูแข็ง
สุกยามแลงบ่ได้ ยามเช้าจะได้นี่ ปลานี่เนาะ ยามเช้าบ่ได้ มันบ่ขึ้น มันขึ้นไปตรง
พอจุดยามแล้วมันจะว่า
ปลานี่
ไปจับจุดมันละ
เขาถ่ายจนมันค่ำ
ไปเพาะซื่อๆ แล้วอัน
หัวกุ้งข้างปาก
สายคนลงกลางมีแต่ปลาปากล้วน
อิ่มแล้วเอง ปลาตับ
หนวดกุ้งมันเอง
กูยำลังอยู่เบื้องหลังกูว่า แล้วพวกโจรนั่งปวดปวดนี่ ตะวันบ้านหน้า 18
ไปละ พี่ดอกเอ้ย ผมว่ากิน ได้บ่หลาย พอดีคือฮอด
แม่แซ่บ
ได้กินบ่เบิดบ่เปิด
ข้างนอกอันเจ้าก็บากินบ่เบิดอะไร ตั้งข้าวให้แม่เอาเลยแม่ เอาข้าวไปให้แม่แน่
มันก็มีข้าว
นี่
โอ้ เอาไป จะเฮ็ดแบบนี้
ผักอีหยังนั่น
ครับ คำสุดท้ายเฮ็ดนำหมู่ก่อนจักบาท
ม่วนคักๆ เด้อ
น้อยมัน
ม่วนท้าย ผักชีเห็นนะ ม่วนใจแน่ เสียดายนะ งามเอาแท้
พอแล้วบ่ตก
ว้าว ใส่ แต่คำสุดท้ายเด้อ
เฮ็ดคำขึ้นหอดเนาะพี่น้องเนาะ
ทำใจ
บ่อิ่มปานใดบ่
เป็นอยาก
อ๋อ
บ่อิ่มเลย
เอาคนนี้เลย
อีโยกินยังเราเขา
ด้วยกัน
กินปลา
ก้อยกุ้ง
ลูกมันเจาะ
สวยมันหอน
เนาะจะได้
ยกเขาแม่
เอาใช่กระเบิดอ่ะ อุ๊บจูบ
เพราะว่าเรือนเฮามันก็ ต้องทำวัดแน่ก็บ่อยากพอปานใดเนาะ
เข้ามาเขาหน่อย เพราะว่ากินข้าวเจ้า
มันคือหอน
ทำขึ้นหอด
พอดีตะแรงน้องอีก คนเฮาให้มันเจริญได้เนาะจัด กินบ่ว่าสามเวลา
นอกข้างหน้าบ้านนี่บ่
อยู่ตัดลังบ่อยู่ตัดเลยบ่ บ่ได้อันนั้นบ่ใหม่ มันใหญ่โพด
ไม่มีแต่ไม้ซับเซานี่ถ้าอันนี้
ว่าเอา
มันหนาบ่ใหม่
หืม
ใหม่ตัวปาดแล้ว
เป็นยัง พาออกเหรอ อยู่ผ่าน
ไม่มันแมง
บ่
ไม่
เป็นเบื่ออยู่
ร้อยจังว่าเอาจังนะ
กินผู้ใดกินได้มีแต่เช้าขึ้นมาให้กิน แม่อู้กินบ่ได้กุ้งหาถอย แต่ตะลุกตะร้านกิน หรือปลาหอมแซ่บ สลัดอันนี้
จาน
แก่
ก็
เราจะเห็ดยังไงผม
กินบ่ได้
คนใหม่ผุนมาจักแหลง คนไปเมื่อนมัน
ฮะ เอาไปได้เด้จานเอ้ยอยากได้ไม่เครื่องเงื่อน
คนใหม่
เงื่อนขัว
มือบืนตาย
เราคือ
เอาแต่ว่าจะขึ้น
จะเฮ็ดใหม่เครื่องเยอะอีกแล้ว หม้ออย่างบ่ได้นี่ง่ายก็แค่นั้นก็เรื่อยๆก็บ่ได้ปานใดดอก
นั่นบ่ได้ออก
นี่ไงบัตรนี่น้องพาน
นี่ เอาว่าจะเอาแถวหัวหมูนี่นะ
เจ้าหมอยคุย
ไม่ใช่ ลัง
นะน้องพานหมอยหมู
โอ้โหลังผามันไกลโพดหมด
มาแล้ว มันมีหนึ่งครับเลยอยู่ฮะ นั่นหนึ่งครับ
ที่เขาเสาะบางแถวนี่แหละแถวป่าบกบกเลย ป่าบกข้างทางสายมือ
ไว้ก็
ไปเอาไก่
บุไกลเหรอของ
ผ่านแบกด้วยเว้ย
ก็ได้ว่า
ไหวปะ
หมู
ตัวหนึ่งมันแม่นน้อย
ใจนั่นที่มีจ้ะ
ไอ้สาวกระโต
เช้าโตก็เอาอยู่หันแล้ว กุกเดียวพอ
โกกดำๆ เฮาย่านมันโกนทางขึ้นสะดอง
อยู่พักเถอะบ่
บ่นะ ผักหลุมผักปลาไผ่ ตัวเห็นบ่
13
โกน
โกนเนาะ
คันบ่โกนแม่นหมดน่ะก็ได้ เรียกว่าเป็น 10 พุ้นเนาะ
กลัวแล้วสิ
ไม้ยางดำมันไม้ มันอันนั้นบ่แม่นสิมีหมอด
ไม่รับหนึ่งมันเอาอะไร
ไม้แก่นเลย ไม้ยางดำ เป็นไม้แก่นเลย แบบเดียวก็ไม้บ่าอยู่เด้ ไอ้สอนแบบเดียวลักษณะไม้บ่า มันแข็งกว่าไม้บ่าได้ไม้
เลือดเกินกระตุ้ยก็บ่เอากัน
โอ้ บ่เป็นดอกแล้วล่ะ
เจอมอนที่ไหน
มันเลยเกิดขึ้นไม้บ่า
เนื้อมันสะลักษณะแบบพอไม้บ่เข็ง
ไม้บ่าอีช่างมันสิเปิดบ่ได้เปิดนะ
บ่เปิด
ไม้อ่อน ไม้อ่อน
แต่ว่าคันมันแห้งแล้ว คันตอกลำบากพวกนี้ มันบ่รู้คือไม้บ่าจะได้ ไม้บ่าตอก ไม่ว่าจะว่าตอกตะปูมันบ่ได้มักบ่ได้จับบ่ได้
แต่บ่ได้วัน
เขาจะใส่มันก็บ่ได้
เบิด
เอ้า มัน โอ้ย
เกลี้ยงตับ
เบิด เขาก็เบิดนี่ บ่มี เขาก็สูบ
คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ ลูกหลานกำลังเฮียนใหม่นี่ยังบ่ทันได้เข้าใจลึกซึ้งส่ำใด ขอให้พ่อแม่พี่น้องเห็นอกเห็นใจลูกหลานที่ว่าอยากพัฒนาตัวเองเด้อ นี่น้อยๆ เฮ็ดนี่ก็ดี เจ้าของคลิปนี่ แม่อูนี่ติดตามพาเฮ็ด แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังโชคดี ขอจงมีแก่ท่านทุกคนที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อยู่ดีมีแฮงทุกหน้าทุกทั่วหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จบ